สวัสดีค่ะ
หนาว รถป๊าป๊าอยู่ที่กะโหลจิ ป๊าป๊า
หลังจากที่ป่วยไป1อาทิตย์
ละ
ก็ได้เวลาไปโรงเรียนอีกแล้ว
มันไม่ดีแล้วก็
นี่อะไรอย่างกับโรบอทเลย
รถป๊าป๊าจะเสีย
แล้วจะออกข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวแบตเตอรี่เสื่อม มีเศษ หิมะหลงเหลือนิดหน่อย นอกนั้นละลายไปหมดแล้ว เดี๋ยวก็ตกใหม่อีก ดูอะไรกันอ่ะ ดูอะไรกันคะ ดูน้ำเหรอ
นะ
ดูน้ำ ดูน้ำ
ดู
หมวกมันชอบตกลงมาอุดตา หมวก ต้องใส่ ไม่ใส่ไม่ได้นะ ทำไมอ่ะ ไม่ใส่แล้วหนาวนะ ทำไมคะ ทำไมคะ ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบเหรอ ทำไม ถอดเปล่า เอาอันใหม่ไหม อ่ะ เปลี่ยน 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 ถอดป่ะ อ่ะ ถอด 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 อ่ะ ถอดให้ เดี๋ยวถอดให้ เดี๋ยว อ่ะ ไม่เอา ไม่เอา แกะ แกะ ให้แกะหรือไม่แกะ นั่น เปื้อนแล้ว เหมียวเหมียวเปื้อนแล้วเนี่ย เปื้อนแล้วเนี่ย ทำไมล่ะ ให้ทำอะไร ฮะ ดื้อทำไม ดื้อทำไม ไม่ดื้อสิ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวไปเล่นกับควินเน็ตเลย เดี๋ยวทำให้ใหม่ ทำให้ใหม่ โอเค ร้องไม่มีสาเหตุ เอ้ย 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 เล่นน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวก็เปียกหรอก ภาวินไม่เล่นน้ำ เดี๋ยวเปียกชุด ระวังนะ เดี๋ยวคัตเต้นเปียกนะ อย่าให้คัตเต้นตกนะ อย่าให้คัตเต้นตกนะ มันเป็นอะไรกับแอ่งน้ำเนี่ยฮะ เป็นอะไร โอ้ย กระเด็นใส่เสื้อน้องหมดแล้ว โน่นไปตรงโน้นโน่น ไปเหยียบตรงสเนอร์โน่น ไปเดินไปตรงสเนอร์ ระวังตกนะ เหยียบแค่ตรงนี้พอ ตรงนั้นแหละ เอ้ย เอ้ย อุ้ย ระวังตกนะ ตกนะ ตกนะ ไม่ต้องไปเยอะ ไม่ต้องไปเยอะ เดี๋ยวตกมานี่ เอาตกแล้วตกแล้วภาวินเดี๋ยวมันเข้ารองเท้า มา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 
จุนะ
ตกนะ มางี้ ไม่เดินไปเยอะ ไม่เดินไปเยอะ เดี๋ยวตก ตกไม่ได้ไปโรงเรียนนะป๊าป๊ามาแล้ว ไป เอด้ารถอยู่ตรงไหน รถอยู่ไหน ไปรถอยู่ไหน ลองแค่นี้ก็เล่น รถอยู่ไหน ภาวินเย็นคอเปล่า คอโผล่ คอโผล่ไป ไปดูซิวันนี้มาทิด้ามาเปล่า มาทิด้าสบายหรือเปล่า ไปดูว่ามาทิด้าเป็นไข้หรือเปล่า Är มาทิด้า sjuk eller frisk ไปดูซิ ไม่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 ทำอย่างนั้น ไม่ทำอย่างนั้น กระเด็นใส่น้องหมดแล้ว อ่ะเอด้าเดี๋ยวมาม่าใส่หมวกให้ดีๆ